ทำอะไรก็อย่าในฐานะเบียดเบียนตัวเองอย่างดิฉันอย่างเงี้ย เราแบบไม่มีอะไรเลยต้นทุน ล้มละลายอีกแต่อินเทอร์เน็ตไม่ต้องจ่ายมือถือมีใช้ทุกวัน ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ทุกอย่างปากสติปัญญาที่ไปบวชไปเรียนมาอย่างน้อยกูก็เป็นคนปล่อยวางเก่งอะ ปล่อยวางเป็นอะจัดการชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ออกมาให้ ประสบการณ์ให้สติปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตนะฮีลลิ่งผัวผัวเมียเมียในบ้งในบ้านแม่บ้านเนี่ย ทำงานแม่บ้านมหัศจรรย์เนี่ย เนี่ยก็แบ่งปันเนี่ยการมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆคนทุกคนมีคุณค่าค่ะคนของเราเขาจะมาฟังเราเองค่ะ พูดออกไปให้โลกนี้ ฟัง เนี่ยคือการมีน้ำใจแบบแบบแม้ในยางยากลำบากคือทำได้ยากที่สุดเขาเรียกว่าบารมีที่ ขั้นเนี้ยคือคือยากที่สุดนะ เป็นบารมีคุณธรรมที่ขั้นที่ยากที่สุดคือเนี่ยศาสตร์โปรดสัตว์คือตรงนี้เลยนะ เพราะว่า ทรัพย์เนี่ยมาจากการแบ่งปัน ที่เรียกว่าทานบารมี ในวันที่เธอไม่มีทรัพย์เธอต้องรู้จักให้ในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทรัพย์ แต่มีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สิน นั่นก็คือสติปัญญาและประสบการณ์ที่เธอผ่านมา เหมือนที่ดิฉันทำให้เห็นเนี่ยเป็นให้ตัวอย่างให้เป็นเลยเนี่ย เนี่ยคือธรรมธรรมทาน ให้สติปัญญาให้พลังงานความคลี่คลายสว่างไสว ใครมาฟังเขาได้สติปัญญากลับไป แก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันความสัมพันธ์ภายในบ้านเขาดีขึ้นจิตใจเขารุ่งเรืองขึ้นดอกไม้ในใจเรามันก็ได้รดน้ำเบ่งบาน เห็นไหมคะให้น้ำใจชีวิตเรามันจะเหมือนได้น้ำ ชุ่มฉ่ำจิตวิญญาณคือน้ำมหัศจรรย์คือน้ำทิพย์นั่นเอง